มหาศึกล้างพิภพ Swallowed Star สิบสี่ บทที่ หกสิบหก รางวัลที่ไม่คาดคิด ผู้อาวุโส มีจุดไหนที่พิเศษบ้าง หลัวเฟิงถามโดยที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก เนื่องจากโลกหลาวเป็นทวีปที่สร้างขึ้นมาเอง ไม่ใช่พื้นที่ที่ก่อตัวขึ้นตามธรรมชาติในจักรวาลอย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าจะมีสมบัติใดๆที่ทิ้งไว้โดยนักรบแห่งเผ่าเขาทองก็ตาม สิ่งนั้นก็คงโดนเก็บไปหมดแล้ว เคบูตระหนักได้ทันทีว่าหลัวเฟิงไม่มีความสนใจใดๆ เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลอยู่ภายใน เจ้านายของเราบอกให้เราทุ่มกำลังทั้งหมดไม่ว่าจะเสียเท่าไหร่ให้ฆ่าหลัวเฟิงผู้นี้ให้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นรอบตัวเขามีตัวตนอมตะที่เป็นมนุษย์ และซีฟานฉีพลังของพวกเขาเหนือกว่าเรามาก ตราบใดที่พวกเขาอยู่ที่นี่เราก็ไม่มีความหวังที่จะฆ่าหลัวเฟิงได้ ถ้าเราไม่สามารถทำให้เขาอยู่ที่นี่ต่อได้ เราคงไม่มีโอกาสอีกแล้ว ภายหลังจากที่วิญญาณถูกบุกรุกพวกเขากลายเป็นผู้ภักดีต่อเจ้านายอย่างสมบูรณ์ คำสั่งของเจ้านายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การแข่งขันเขาทองของเรามีกฎเกณฑ์ว่าเมื่อถึงระดับจักรวาล พวกเขาต้องออกจากเผ่าและเดินทางออกฝึกฝนไปทั่วทั้งทวีป เคบูกล่าว ดังนั้นในดินแดนรกร้างของโลกหลาว มีเจดีย์สองสามแห่งที่สร้างขึ้นโดยเหล่าตัวตนอมตะไว้สำหรับดึงดูดเยาวชนที่ยอดเยี่ยมจากภายนอก เผ่าพันธุ์เขาทองของเราสนับสนุนโดยการส่งสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังสองสามตัวไปประจำการอยู่ที่นั่น เพื่อคอยฝึกฝนและชี้แนะเยาวชนอยู่ที่นั่น หลัวเฟิงหัวเราะ นานมาแล้วสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่เมื่อพวกเขาล้มลง จะเหลือสิ่งต่างๆไว้ให้กับชนรุ่นหลัง ดังนั้น พวกเราจึงสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้ สองสามแห่ง มันเป็นดินแดนที่เหมือนกับสถานที่แห่งนี้ แผ่นจารึกศักดิ์สิทธิ์นี้มีไว้สำหรับศึกษากฎการกำเนิดทองและกฎการกำเนิดอวกาศเท่านั้น นักรบคนอื่นๆที่ศึกษากฎการกำเนิดอื่นๆก็มีที่พิเศษเป็นของพวกเขาเช่นกัน หลัวเฟิงส่ายหัว ผมไม่มีความสนใจครับ มีที่หนึ่ง ถ้านายท่านไม่ไปมันคงจะเสียเปล่า คอมพิวเตอร์ควอนตัมที่ข้อมือของเคบูฉายภาพขึ้นกลางอากาศ ปรากฏเป็นภาพธรรมดาธรรมดา ที่นี่เป็นสถานที่ที่นักรบของมนุษย์ต้องไปทุกครั้งเมื่อมาเยือน หลัวเฟิงที่ทำตัวสบายสบายมาตลอดในขณะที่เขากระพริบตา และมองไปที่ภาพนั้น หัวใจของเขาสั่นไหวและดวงตาของเขาเป็นประกาย เขาจ้องไปที่ภาพนั้น เป็นไปได้ยังไง คลื่นขนาดใหญ่ปะทุขึ้นภายในจิตใจของหลัวเฟิง ภาพด้านบนเป็นรูปปั้นขนาดใหญ่ในหุบเขาลึก รูปปั้นนั้นเป็นสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ที่มีเขาเดียวดูคล้ายกิ้งก่า มีแรงกดดันไร้ลักษณ์ส่งออกมาทำให้ทุกคนต่างสั่นสะท้านอยู่ภายใน นั่นมัน เทพสัตว์ร้าย มันเป็นรูปปั้นของเทพสัตว์ร้าย หลัวเฟิงจ้องไปที่ภาพ การเผชิญหน้าปาฏิหาริย์สองสามครั้งในทวีปทานโลหิตในตอนนั้นทำให้หลัวเฟิงได้เห็นภาพในความทรงจำถึงยุคอดีตที่น่าเหลือเชื่อ ย้อนกลับไปเมื่อตอนนั้นบุคคลที่แข็งแกร่งจากสมาพันธ์จักรวาลเสมือนได้ปะทะกับเทพสัตว์ร้ายที่น่าสะพรึงกลัวแห่งทวีปทานโลหิตครั้งแล้วครั้งเล่า แม้ว่าเขาจะไม่ได้เห็นเทพสัตว์ร้ายด้วยตาตัวเอง แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวของมัน มันเหนือกว่าสัตว์ประหลาดเขาทองและสัตว์ประหลาดฮุยซั่ว เคบูได้สังเกตเห็นการแสดงออกของหลัวเฟิง เขาเผยรอยยิ้มบนใบหน้าทันที ที่นี่เป็นสถานที่ที่พิเศษอย่างเหลือเชื่อในเผ่าเขาทองของเรา นอกจากนี้ยังเป็นที่ที่นักรบผู้ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติเกือบทั้งหมดเดินทางไปเยี่ยมเยือน มันคือหุบเขาเทพอสูร หุบเขาเทพอสูรหลัวเฟิงมองไปที่เคบู เผ่าเขาทองเรียกรูปปั้นนี้ว่าเทพสัตว์ร้ายด้วยเหรอ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเผ่าเขาทอง ซีหลัวตั๋ว เคยกล่าวไว้ว่าเทคนิคของเขาทั้งหมดมาจากความเข้าใจที่ได้รับจากรูปปั้นนี้ ในตอนนั้นเขายังบอกด้วยว่าตราบใดที่ใครก็ตามสามารถเข้าใจรูปปั้นสัตว์ร้ายขนาดมหึมานี้ พลังของบุคคลผู้นั้นก็จะเพิ่มพูนขึ้นคล้ายกับของเขาเอง หลัวเฟิงตัวสั่น พลังคล้ายกับระดับของซีหลัวตั๋ว ซีหลัวตั๋วนั่นคือผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเผ่าเขาทอง เขาเป็นผู้สร้างเผ่าพันธุ์ทั้งหมดขึ้นมาด้วยตัวเอง เขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนกัน เฮ้อ เป็นเพราะคำพูดนั้นของซีหลัวตั๋ว เคบูถอนหายใจ ตลอดหลายล้านล้านปี ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนในเผ่าพันธุ์ของเราได้ไปศึกษารูปปั้นนี้ อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครค้นพบความลึกลับใดๆ แม้แต่โดเยนเองก็ตาม ไม่มีใครที่เข้าใจรูปปั้นนี้ได้เลย แม้แต่บุคคลผู้ยิ่งใหญ่จากเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหลายที่มาที่นี่พวกเขาล้วนมาเพื่อศึกษารูปปั้นนี้โดยเฉพาะ พวกเขาต่างต้องการที่จะทำความเข้าใจกับมันและอยากมีพลังที่แข็งแกร่งเท่ากับซีหลัวตั๋ว แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ไม่เคยเห็นใครที่จะเข้าใจและเรียนรู้ได้สำเร็จเลย แต่บางทีก็อาจจะมีมนุษย์บางคนที่เข้าใจมันแต่ไม่ต้องการเปิดเผยตัว ก็เป็นได้ หลัวเฟิงตกตะลึง ดังนั้น ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเผ่าพันธุ์เขาทอง ซีหลัวตั๋ว เขาได้รับพลังมาจากการทำความเข้าใจรูปปั้นเทพสัตว์ร้ายนี้ ผู้อาวุโสซีฟานฉีมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ หลัวเฟิงมองไปที่ผู้อาวุโสที่อยู่ข้างๆ อืม ผู้เฒ่าซีฟานฉีพยักหน้า อย่างไรก็ตาม ตลอดหลายปีที่ผ่านมานอกจากซีหลัวตั๋วผู้ยิ่งใหญ่ ยังไม่มีใครเข้าใจรูปปั้นนี้เลย แม้แต่ผมที่มองดูแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นรูปปั้นปกติ และไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับรูปปั้นนี้ โครงสร้างของมันทุกส่วนผมก็ไม่เข้าใจเลย ถึงขนาดโดเยนบางคนแนะนำให้ผ่ารูปปั้นออกเพื่อดูว่ามีอะไรพิเศษซ่อนอยู่ภายในหรือไม่ แต่ด้วยความเคารพที่เรามีให้กับซีหลัวตั๋ว พวกเราจึงไม่ทำ สรุปแล้วไม่มีใครทำอะไรมันได้ ซีฟานฉีส่ายหัว หลัวเฟิงตกใจ ซีฟานฉีเป็นตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิ ผู้มีพลังที่สามารถเคลื่อนย้ายในพริบตาได้ หากเปรียบเทียบกับประเทศจักรวาลการอู อาจมีเพียงผู้นำประเทศจักรวาลการอู เท่านั้นที่จะแข็งแกร่งกว่าเขา สำหรับสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ แม้แต่เขาก็ยังไม่สามารถทำอะไรกับรูปปั้นได้ ผู้อาวุโสเคบูช่วยพาผมไปที่นั่น หลัวเฟิงกล่าวทันที ยานดาวเคราะห์หวินโม่ถูกนำออกมาในเมืองศักดิ์สิทธิ์ หลัวเฟิงนำทุกคนขึ้นยานและมุ่งหน้าไปยังหุบเขาเทพอสูร นายท่าน ขอบคุณที่พาผมไปที่หุบเขาเทพอสูรด้วย ภายในห้องควบคุม เคบูในชุดเกราะสีเทากล่าว ไม่เป็นไร หลัวเฟิงมองไปยังดินแดนอันกว้างใหญ่ด้านนอก หลังจากนั้นหลัวเฟิงก็หันหลังกลับและเดินกลับไปที่ห้องพักผ่อนของเขา ในขณะที่ดีแลนเองเดินตามไปและเข้าพักอยู่ห้องที่ติดกับหลัวเฟิงเพื่อปกป้องเขาเช่นกัน ตอนนี้ไม่มีโอกาสเลย ดีแลนคนนี้คอยติดตามเขา และพลังงานอมตะของเขาห้อมล้อมหลัวเฟิงไว้ตลอดเวลา เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ เคบูมองดูแผ่นหลังของดีแลน ขณะพลางครุ่นคิดอยู่ภายใน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ รอให้เราไปถึงหุบเขาเทพอสูร ถึงตอนนั้นคงน่าจะมีโอกาส หุบเขาไม่ไกลจากเมืองศักดิ์สิทธิ์มากนัก หลังจากบินในยานดาวเคราะห์หวินโม่เป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนพวกเขาก็ไปถึงที่หมาย ในอากาศตามทิวเขาที่ต่อเนื่องกัน ยานรูปสามเหลี่ยมสีเลือดได้เคลื่อนตัวช้าลงเรื่อยๆ ครืน ประตูห้องโดยสารเปิดออก หลัวเฟิงนำดีแลนและกลุ่มของเขาออกจากยานและเก็บยานไว้ภายในโลกภายในของเขา นายท่านหลัวเฟิง ผู้เฒ่าซีฟานฉีชี้ไปยังพื้นที่ที่อยู่ไกลออกไป นั่นคือหุบเขาเทพอสูร มีรูปปั้นเทพสัตว์ร้ายอยู่ที่นั่น หลัวเฟิงมองไปรอบๆ ไปกันเถอะ หลัวเฟิงสั่ง สู้ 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 พวกเขาออกบินไปตามเส้นทาง หลัวเฟิงและกลุ่มลอยอยู่เหนือหุบเขา เผ่าเขาทองเยอะมาก หลัวเฟิงมองดูชาวเผ่าที่ฝึกฝนอยู่ในถ้ำในหุบเขา ยังมีอีกมากในดินแดนอันกว้างใหญ่เบื้องล่างของพวกเขา ดังนั้นเขาอดไม่ได้ที่จะตกใจ ตามที่ซีหลัวตัวพูดก่อนหน้านี้ ตราบใดที่สามารถเข้าใจรูปปั้นนี้ คนผู้นั้นก็จะมีพลังที่แข็งแกร่งเท่ากับเขา ดังนั้น นักรบของเราจำนวนนับไม่ถ้วนจึงมารวมตัวกันที่นี่ เคบูชี้ไปด้านล่างขณะยิ้ม ดูสิเจดีย์สูง สามพัน กิโลเมตร นั่นเป็นเจดีย์ของโดเยน สร้างขึ้นเป็นพิเศษที่นี่เพื่อปกป้องรูปปั้น หลัวเฟิงสามารถมองเห็นเจดีย์ที่สง่างามด้านล่าง อย่างไรก็ตาม เมื่อเทียบกับรูปปั้นเทพสัตว์ร้ายแล้ว เจดีย์นี้ดูธรรมดามาก รูปปั้นเทพสัตว์ร้ายขนาดมหึมาวางอยู่ราวกับว่ากำลังหลับไหลอยู่ มีความยาวลำตัวทั้งหมดถึงหางประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เคบูอธิบาย หลัวเฟิงรีบบินไปยังรูปปั้น ฟิว เขาลงไปที่พื้นขณะมองขึ้นไปที่รูปปั้นเทพสัตว์ร้ายขนาดมหึมา เขาเคยได้รับรูปปั้นเทพสัตว์ร้ายในทวีปทานโลหิตมาก่อน แต่นั่นมันมีขนาดเล็กกว่ามาก รูปปั้นของเขาเป็นเทพสัตว์ร้ายที่กำลังยกเขาของมันขึ้นขณะส่งเสียงคำราม แต่รูปปั้นนี้ประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร และเป็นรูปปั้นเทพสัตว์ร้ายที่กำลังหลับไหลอยู่ ทุกระดับมีความชัดเจนอย่างไม่น่าเชื่อ แรงกดดันที่น่ากลัวอะไรเช่นนี้ มันเป็นเพียงรูปปั้นที่ไร้ชีวิต แต่ก็ทำให้เรารู้สึกราวกับว่ากำลังเผชิญกับแรงกดดันตั้งแต่สมัยโบราณ หลัวเฟิงมองไปที่รูปปั้นเทพสัตว์ร้ายที่หลับไหลขณะที่เขากลั้นหายใจ นายท่าน ฟิล แม้แต่พวกตัวตนอมตะระดับขุนนางก็ยังไม่สามารถศึกษาและเข้าใจความอัศจรรย์ของรูปปั้นนี้ได้ ผู้เฒ่าซีฟานฉีถอนหายใจขณะที่เขาบินลงมาข้างๆ ไม่มีใครสามารถเข้าใจได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หลัวเฟิงขมวดคิ้วและกล่าวเบาๆ ถูกต้อง เขามองไม่เห็นอะไรเลย รูปปั้นที่เขาได้รับมา สัตว์ประหลาดเขาทองสามารถศึกษากรงเล็บที่ฉีกอากาศออกได้ขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงเทพสัตว์ร้ายอยู่ภายใน ด้วยพลังงานลึกลับที่เล็ดลอดออกมาและภาพลักษณ์ของเทพสัตว์ร้าย มันทำให้สัตว์ประหลาดเขาทองพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง แต่รูปปั้นเทพสัตว์ร้ายขนาดมหึมานี้ อย่างไรก็ตาม หลัวเฟิงก็รู้สึกชัดเจนมากว่า รูปปั้นทั้งสองนี้เป็นเทพอสูร นอกจากความกดดันอันน่าสะพรึงกลัว เขาไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว ต้องมีความลับบางอย่าง ซีหลัวตัวคงไม่ทิ้งรูปปั้นนี้ไว้เบื้องหลังและหลอกคนในเผ่าของเขาเองมาเป็นเวลาหลายล้านล้านปีอย่างแน่นอน หลัวเฟิงจ้องมองไปที่รูปปั้น หืม เราจะเปรียบเทียบกับรูปปั้นเล็กๆของเราแล้วดูว่าพวกมันต่างกันอย่างไร เราจะเริ่มไล่ดูจากทุกระดับ ณ ขณะนี้ ไม่ใช่แค่หลัวเฟิงไม่ใช่แค่กลุ่มเขาทอง แต่มีนักรบที่เป็นมนุษย์จริงๆ ก็กำลังพยายามอย่างหนักที่จะเข้าใจรูปปั้นขนาดใหญ่นี้ก่อนหน้าพวกเขา จบบทที่ หกสิบหก ขอบคุณที่เข้ามาช่วยติดตามรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ